ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุ่ย วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นฉ่ายฝรั่ง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 270 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ 450 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ 250 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ 240 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ 13 บาทต่อกรัม ดอกแควันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ 64 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ 300 บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้160 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้8 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้65 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้26 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้35 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท60 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้3บาท30 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้5บาท10 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้220 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูสดวันนี้64 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูแห้งวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้45 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้28 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ